อ่า ตัวนี้นะครับ คือชุดที่ ตัวบังคับให้ตัวลิมิตทำงานนะครับ คือชุดนี้ ถ้าเขา ไม่ตรงบ่านะครับ สิ่งที่ตามมามันก็คือไม่หยุดให้ เวลาทำงานก็จะทำลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีตัวไหนที่มัน ตัวเนี้ยถ้าหลุดจากบ่านะครับ ถ้าหลุดอย่างนี้นะครับ หรือว่าตัว ตัวบ่าตัวเนี้ย ไม่ตรงกับตัวล่างนะครับ มันก็ไม่หยุดให้เหมือนกัน ฉะนั้นตอนตอนประกอบอ่ะมันต้องให้มันให้มันตรงกันนะครับ เมื่อกี้บ่าอยู่ตรงนี้ อันนี้บ่า ตัวที่มันเป็นบ่าหรือตัวบากนะครับ ต้องให้บากตรงกัน สังเกตมันจะมีรูนะครับ รูตรงนี้นะครับ ต้องให้รูมันตรงกัน เวลาหมุนเข้ามานะครับ มันก็จะได้ล็อกทั้งคู่เลย เปิดดูแค่นี้นะครับ แล้วก็ล็อกกึ่งกลาง